สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามาเป็นกำลังใจทุกท่านเด้อค่ะ สบายดีพี่น้องฝั่งลาวที่น่ารักทุกท่านเด้อค่ะ เข้ามาให้กำลังใจกัน สวัสดีพี่น้องที่อยู่ต่างแดน ให้กำลังใจส่งใจไปถึงพี่น้องที่อยู่ต่างแดนเด้อค่ะ มื้อนี้มาพบกับช่องมาลีจันทร์พาแซ่บคือเก่าเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สิออกจากครัวมาเด้อค่ะ ออกจากครัวมาชมสวน มื้อนี้เรามาชมสวนกัน มาชมสวนบักนาว มาเก็บบักนาวค่ะ มาเบิ่งว่าบักนาวแก่กับบักนาวอ่อนเป็นจั่งใด สำหรับมื้อนี้ก็เว้าหลายกว่าเก่าเป็นพิเศษเด้อค่ะ ปกติเป็นคนบ่เว้าหลายค่ะ แต่มื้อนี้ก็บ่อยากเว้ามาก เดี๋ยวมันสิลืมคำเว้าเจ้าของค่ะ ไปค่ะ พาไปชมสวนบักนาวค่ะ สวนบักนาวเราก็ปลูกไว้หลายอย่าง บักเขียบก็มี บักม่วงก็มีค่ะ ไป เราไปชมกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ อันนี้ต้นบักม่วง บักม่วงเพิ่งปลูกได้ปีเดียวเลยค่ะพี่น้อง บักม่วงพันธุ์สามฤดูค่ะ มื้อนี้ โอ้ ปีนี้ดกเลยค่ะ มาปลูกปีเดียวเองเลยพี่น้อง ดกเลยค่ะ ส่ำนี้ก็ถือว่าดกแล้วค่ะ บักม่วงปีเดียว ปลูกปีกายนี่ค่ะ สามฤดูค่ะ นี่บักกอเฮา โอ้ อันนี้หลายปีแล้วพี่น้อง ยังบ่ทันตาย พุ้นน่ะ สูงกินได้อยู่ค่ะ กอพันธุ์ฮอลแลนด์ มันสุกเพิ่งเอาลงมากินค่ะ แซ่บนัวเลย หลายปีแล้วค่ะเนี่ย 3-4 ปีแล้วค่ะ บักกอเฮาต้นนี้ อันนี้ต้นบักเขียบค่ะ เขียบก็เพิ่งปลูกได้ปีเดียว ปีนี้บักเขียบดกดกค่ะ เบิ่งดอกมันโลด ว่ามันเป็นหมากให้สิดกค่ะ บักเขียบหนังค่ะ เดี๋ยวถ้ามันเป็นหมากสุกสิมาถ่ายตอนเก็บหมาก เบิ่งเทื่อ ตอนนี้เบิ่งดอกมันไปก่อนค่ะ ปลูกไว้หลายต้นอยู่ค่ะ บักเขียบ นี่ก็บักนาวเลยค่ะ บักนาวเฮา แป้นพิจิตรเด้อค่ะ ส่วนมากปลูกไว้ ปลูกลงท่อค่ะ เฮ็ดเองเบิดเลยค่ะ ทั้งหมดมีประมาณ 60 ต้นค่ะ นี่กำลังสิเก็บ กำลังสิแก่ค่ะ ช่วงนี้ ค่ะ หน่วยใหญ่ๆ อันนี้บ่ทันแก่เลยค่ะพี่น้อง นี่บ่ทันแก่ ไปต่อเลยค่ะพี่น้อง อันนี้บักพร้าวน้ำหอมนะพี่น้อง พร้าวน้ำหอมกำลังใหญ่ค่ะ นี่ก็บักเขียบกำลังดกเลยค่ะ เขียบกำลังเป็นดอกงามๆ บักเขียบเฮา นี่ก็บักกอเอามาปลูกใหม่อีกค่ะ อันนี้ก็ตูมฝรั่งค่ะ ไปกินกับลาบ เพิ่นบักตูมฝรั่งกินมันสิหอม ยอดมันกินกับลาบ ปลาลาบปลาดุก กินหอมคือบักตูมแท้ๆเลยค่ะ อันนี้ก็ต้นบักกอเฮาค่ะ ปลูกไว้จะตำทั้งกินหมากดิบหมากสุกค่ะ ติดตรงนาสวนบักนาวเฮา นี่ค่ะต้นบักนาวเฮา ต้นบักเขียบอ่ะ อันนี้ต้นใหญ่ปลูกไว้หลายปีแล้วค่ะ ปีนี้ได้กินหมากคักแล้วล่ะเนี่ยกำลังเป็นหมากน้อยเลยค่ะนี่ ดกเลยค่ะบักเขียบตัวปีนี้ เดี๋ยวค่ะกำลังเป็นหมากน้อย ต้นมะกอค่ะ ต้นหมากลำไยค่ะ ปลูกปีนึงแล้วมันได้ใหญ่ มีภูเวียงด้วยค่ะ อีกอย่างน้อยก็จะได้ไปเก็บเห็ดแล้วค่ะเรื่องภูเวียง ไปต่อค่ะ เนี่ยบักเขียบ ตามต้นนี้ใหญ่แล้ว นี่บักกอกำลังสุกค่ะ นี่บักกอ ต้นบักเขียวค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเขาก็สิมาบักนาวเดี๋ยวเขาก็สิมาเบิ่งอีกเที่ยนึงค่ะพี่น้อง นี่บักม่วงค่ะพี่น้องบักม่วงน้ำดอกไม้ ปลูกน้ำดอกไม้ไว้ต้นนึงค่ะไว้แต่กิน ปลูกไว้หลายพัน ที่ได้กินหลายๆพันค่ะนี่กำลังดก น้ำดอกไม้พันธุ์สีทองค่ะได้ปลูกมาประมาณ2 ปีแล้ว ปีนี้ก็บ่ค่อยดกปานใดค่ะบักม่วงมันแล้ง อันนี้ปลูกปีเดียวนึงค่ะมหาชนก มหาชนกดกตะไนค่ะ ปีเดียวดกจนรากดินเชียว พี่น้อง นี่ก็บักพร้าวน้ำหอมนะคะพี่น้อง กำลังสิได้กินหน่วยกำลังเป็นหน่วยอ่อน นี่ค่ะพร้าว เป็นแซงกำลังดกเลยค่ะ เอามาเก็บบักนาวเลยค่ะพี่น้อง อันนี้บักนาวน้อยค่ะ ตอนมา จากบ้านยายค่ะ บักนาวน้อยนี่จะ เปลือกบางน้ำลายค่ะที่เขาใช้ตำส้มแต่ว่ามันบ่ทนโรคค่ะพี่น้อง บักนาวน้อยแต่ว่าน้ำลาย ปลูกยาก บ่ทนโรค นี่ค่ะเปลือกบางน้ำลาย อันนี้แป้นพิจิตรเด้อค่ะพี่น้อง แป้นพิจิตรนี่จะปลูกง่ายทนโรคค่ะ แต่ว่ามันก็หน่วยใหญ่แต่ว่า เปลือกมันจะหนาค่ะแต่ว่าน้ำก็หลายคือกัน แต่ในมันก็หลายค่ะ แต่กลิ่นหอมค่ะบักนาวแป้น นี่ค่ะการเบิ่งบักนาว แก่หรือบ่แก่เด้อค่ะ เปรียบกับคนนี่แหละค่ะพี่น้อง คันตรงข้ามกันกับคนเพิ่นว่า คนนี่คันคนหนุ่มนี่ สิบ่ทันได้เหี่ยวค่ะ แต่ถ้าคนเฒ่านี่คนแก่นี่มันก็สิเหี่ยว แต่บักนาวนี่ค่ะบักนาวหนุ่มอยู่ยังผิวยังเหี่ยวค่ะ แต่คันบักนาวแก่นี่ผิวมันสิตึงค่ะนี่อันนี้บักนาวแก่ผิวตึงที่ตรงข้ามกับคนค่ะคันแก่แล้วมันสิตึง แต่คนนี่คันแก่แล้วสิเหี่ยวค่ะพี่น้อง อันนี้เหลี่ยมเหลี่ยมม่วงๆคือหมากสีดา อันนี้แก่แล้วพี่น้อง นานแล้ว ปิดไปแล้วต้องเอาไปจาก2-3 มื้อให้มันลืมต้นค่อยสิดกค่ะพี่น้องน้ำค่อยสิไหล อันนี้ก็มงแล้วเหลี่ยมตึงแก่ค่ะ อันนี้หน่วยใหญ่ อันนี้ก็แก่แล้วพี่น้องอู้ต้องระวังหนามค่ะ นี่ก็เหลี่ยม นี่ก็แก่แล้วค่ะนี่ ผิวตึงค่ะ ตึง นี่ก็แก่ได้แล้วค่ะพี่น้อง แก่หลายอยู่ค่ะ มาเบิ่งบักนาวบ่ทันแก่เลยพี่น้อง อันนี้หน่วยใหญ่อยู่ค่ะ แต่ว่าบ่ทันแก่ปานใด มันยัง นี่ค่ะมันยังผิวย่นๆเหี่ยวๆอยู่นี่ มันสิตึงได้อีกค่ะบ่ทันแก่ อันนี้ก็ใกล้แล้ว แล้วก็อีกจากมือสองมือค่ะ นี่แหละค่ะคือบักนาวบ่ทันแก่ นี่ตรงปลายมันยังย่นๆอยู่ หน่วยน้อยๆนี่แก่เลยเด้อค่ะพี่น้องนี่ตึง ผิวตึงนี่เหลี่ยมโมงๆแล้ว ตรงนี้ก็เหลี่ยมโมงๆแล้วค่ะเหลี่ยมคือหมากสีดานี่แหละค่ะ นี่ก็แก่แล้ว ต้องระวังค่ะ หาหมากนาวน้อยๆปักมือ นี่ก็แก่แล้วค่ะ โมงๆ นี่ค่ะ ปกติเขาก็เก็บขายแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าปีนี้บ่ขายแล้ว แจกพี่แจกน้องค่ะ พี่น้องผู้ใดอยากก็ ทักมาเลยค่ะ เอาไปฝากผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็มาเอาได้เลยค่ะ นี่ค่ะบักนาวน้อย ตำใบตำส้มค่ะ แป้นพิจิตรนี่ต้นใหญ่ค่ะ แป้นพิจิตรไว้กินน้ำมันผสมน้ำบักนาวก็หอมค่ะน้ำก็หลายคือกัน ต้นใหญ่ปลูกง่าย อันนี้ค่ะบักนาวที่มันเป็นโรคค่ะที่ว่าบักนาวน้อยมันบ่ทนโรคค่ะ ปลูกยากค่ะ แต่ว่ามันก็เปลือกบาง ที่เขา ใส่ตำส้ม หล่นละ นี่ก็ตึงแก่ นี่ค่ะผิวตึง เหลี่ยมม่วง อันนี้เหี่ยวอยู่ เนี่ยมันเป็นเหี่ยวเหี่ยวอยู่ค่ะมันทันได้แก่ปานใดก็อีกจักหน่อย อันนี้ โอ้เบิ่งอันนี้ อันนี้ก็น่าจะแก่แล้ว เดี๋ยวค่ะพี่น้องแป้นพิจิตรมันเป็นหน่วยบักใหญ่ค่ะ มันใหญ่ นี่แก่แล้วค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เหลี่ยม เหลี่ยมม่วงๆ เหลี่ยมแล้ว นี่ก็ แก่แล้วเพื่อน โอ้ อันนี้ก็หน่วยบักใหญ่ค่ะพี่น้อง นี่ก็แก่แล้ว โอ้หน่วยใหญ่เลยค่ะ แป้นพิจิตรมันคุณสมบัติมันคือหน่วยใหญ่ค่ะน้ำหลาย ข้อเสียมันก็คือเปลือกหนา ในหลาย บางคนแม่ค้าตำส้มบ่ค่อยมักค่ะแป้นพิจิตรมันเปลือกหนาในหลาย แต่ไปกินกับใส่กับน้ำบักนาวโอ้น้ำหลายค่ะพี่น้อง เดี๋ยวค่ะ ลูกไงเหลี่ยมโม่งๆค่ะ นี่ แก่แล้ว นี่นะคะแก่เต็มที่เลยเหลี่ยมโม่งๆ อันนี้แก่อยู่แต่ว่าเอาไว้อีกจาก มือสองมือก็ได้ค่ะมาเก็บมือหลัง เก็บบักนาวกันเลยค่ะพี่น้อง เห็นไหมค่ะพี่น้องบักนาวเฮา มื้อนี้เก็บส่ำนี้ก่อนค่ะ เพราะว่า มื้อหน้าเขามาเก็บใหม่ที่กินบ่เบิดค่ะ มื้อนี้พอส่ำนี้ก่อนค่ะพี่น้องพอได้แจกพี่แจกน้อง ผู้ใดอยากก็บอกมาเด้อส่งให้ค่ะพี่น้อง บักนาวปลอดสารพิษค่ะ เด้อค่ะพี่น้องผลงานเฮา นี่ค่ะมีแต่หน่วยงามๆเลยค่ะ ปลูกเองค่ะปลอดสารพิษ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ แต่วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมให้กำลังใจค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ